ผักไฮโดรโปนิกสำคัญมากๆ ก็น่าจะเป็นช่วงนี้แหละค่ะทุกคนนี่ เพราะว่ารากเขาจะจุ่มถึงน้ำ ต้นไหนสมบูรณ์ รากก็จะแบบนี้นี่ ยาวๆแบบนี้นี่ รากก็จะยาวๆแบบนี้ เวลาเอาลงถ้วยปลูกนี่ ตัวอย่างแบบนี้ เอาลงถ้วยปลูก น้องเขารากเขาก็จะยาวถึงสารอาหารที่เขาจะดูดขึ้นไปเลี้ยงลำต้นเนาะ นี่ก็เลยบอกว่าต้องสำคัญ แล้วก็ฟองน้ำที่อยู่ในถ้วยปลูกต้องชุ่มน้ำนะคะ ต้องชุ่มน้ำค่ะ ถ้าไม่ชุ่มน้ำรากเขาจะไม่ออกตรึม รากเขาก็จะมีแค่รากยาวๆ เส้นสองเส้นแค่นั้น เขาไอ้ฟองน้ำตรงนี้ชุ่ม เขาก็จะออกรากได้เยอะมาก แล้วก็จะดูต้นใหญ่สวยต้นอวบโตเร็วนี่ค่ะ นี่สมมติว่าเราเอากล่องในถ้วยปลูกแล้ว เราก็ต้องรดน้ำให้ฟองน้ำเขาไม่ให้ขาดความชื้น ไม่ให้แห้งนะคะ เล็กนี่เขาต้องอาศัยฟองน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ เราอย่าทำให้ฟองน้ำแห้งเป็นอันขาดในช่วงนี้ อันนี้คือข้อสำคัญเลยนะคะ ในการปลูกผักไฮโดรค่ะ แล้วก็เมล็ดพันธุ์ก็สำคัญ พันธุ์บางพันธุ์กรีนคอสนี่จะขึ้นต้นเร็วๆเลย แล้วก็มีดอกเร็วมาก เราต้องดูร้านไหนที่แบบว่า เอามาทดสอบปลูกดูแล้วกอใหญ่ อันนี้ใช้ได้เลยนะนี่พันธุ์นี้ บางพันธุ์ก็ซื้อมาปลูกแล้วก็สูงลิ่วเลย ไม่แตกกิ่งก้านแล้วเขาก็จะเป็นดอกเร็วนี่ไม่ได้ กรีนคอสนี่ต้องดูที่ร้านนะคะ ร้านไหนพุ่มใหญ่ๆนี่ ซื้อคอสมีหลายสายพันธุ์ด้วยค่ะ มีหลายสายพันธุ์มากๆเลยกรีนคอสนี่ อันนี้เราเลือกสายพันธุ์นี้เพราะว่าเขาพุ่มใหญ่เราปลูกประจำแล้วค่ะ เรารู้แล้ว แล้วก็เรดโอ๊กอีกอันนึงเรดโอ๊กเรดโอ๊กก็มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกัน ใครที่ชอบใบน้อยๆหยิกๆกิ้งฝอยๆ ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งส่วนเราชอบพันธุ์นี้เขาเลี้ยงง่ายดี ใบเขาก็จะใหญ่ ๆสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปเลี้ยงปลาก็ได้ เพราะว่าใบใหญ่นี่ค่ะ เราไม่ชอบไอ้หยิกๆฝอยๆ น้ำหนักเขาจะเบานะ แต่เขาพุ่มใหญ่เหมือนกัน บางทีเราก็ได้กล้าอยู่ เพราะว่าพันธุ์นี้หมดก็กล้าสำรอง ส่วนมากก็จะชอบพันธุ์นี้ค่ะ อันนี้กิน วันนี้เราก็จะมีกรีนคอส เรดโอ๊กกรีนโอ๊กมีหลายพันธุ์อยู่ เราเอามาแค่สองถาดมาทำหน้าร้าน ทำไป ว่างๆจากลูกค้าก็ทำไปเรื่อยๆ ทำเสร็จตอนเย็นแล้วก็ไปลง เดี๋ยวเราจะอัดคลิปอีกทีตอนเย็นเย็นวันนี้ค่ะ จะลงในถ้วยในกล่องปลูกจริงเลย เพราะว่าไม่ได้อนุบาล ที่จริงถ้าเขาไปอนุบาลเขาจะโตเร็วมาก เพราะเวลาเราเอาไปลงถ้วยปลูกเนี่ย จะใช้เวลา เร็ว ก็ได้เก็บเกี่ยว ส่วนตอนนี้เราไม่มีที่อนุบาลไว้ เราก็เลยต้องเอาไปลงในปลูกจริงเลย ก็ได้เหมือนกันค่ะทุกคนนี่ เดี๋ยวจะทำคลิปตอนเอาลงอีกทีเนาะ วันนี้ไปแล้ว มาพูดเรื่องราก ในฟองน้ำอย่าให้ฟองน้ำแห้งแล้วก็พันธุ์สายพันธุ์ก็ดูอีกทีว่า ต้องเอาที่กอใหญ่ๆนี่ไปแล้ววันนี้